หืม ไม่ ดำ ทำไมอ่ะ ดำ ดำ แม่ ใครวะ ใครวะ ไม่ นอน ก่อนนะ ไม่เคยคิดจะรับมันมาเลี้ยงหรอก เดี๋ยวนี้นะ หวงยิ่งกว่าลูกอีก กินดียิ่งกว่าคนอีก หิวก็กลับมากิน อิ่มก็หนีไปเที่ยว ดูมันทำตาขวางนั่นน่ะ หืม ทำไมดำ โอ้ย รูปหล่อนะเราเนี่ย หืม ดำเอ้ย มาดำ มาดำ ไม่ หมดแรงเหรอ วันนี้นอนทั้งวันเลย อ้อนทั้งวันเลยวันเนี้ย หืม